คำอธิษฐานสั้นๆ ครบจบในบทเดียว ขออะไรก็สำเร็จสมปรารถนา อิทังกุศลกัมมังมยากตัง สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ครูกฎก็มีเรื่องราวที่จะมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังได้ฟังกัน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องครูกฎ เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้ฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ อิทังกุศลกัมมังมยากตัง กรรมอันเป็นกุศลนี้ อันข้าพเจ้าได้กระทำแล้ว ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพเจ้า มีความสุขกายสบายใจ แม้นจะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการ ขอให้ข้าพเจ้ามีอายุยืนยาว และขอให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทุกประการด้วยเทอญ ประการหนึ่ง ด้วยเดชะบุญอันข้าพเจ้าได้กระทำนี้ ข้าพเจ้าเกิดมาพบใดชาติใด ก็ขอให้เกิดในพระพุทธศาสนา ขอพระพุทธเจ้าทุกชาติ และขอให้พบนักปราชญ์เจ้า ผู้ใจบุญ ขอให้รู้คุณวิเศษแท้ดีหลีเถิด ประการหนึ่งข้าพเจ้าเกิดมาพบใดก็ดี ข้าพเจ้าขออย่าได้พบกรรมอันไม่ดีทุกชาติ และขอให้ข้าพเจ้าได้เว้นจากบาปความชั่วร้ายทุกชนิดเถิด ประการหนึ่ง ด้วยบุญที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานี้ ข้าพเจ้ายังท่องเที่ยวไปมาในวัฏสงสารหลายกำเนิด ยังไม่ได้ถึงพระนิพพานเจ้านั้น ข้าพเจ้าขอตั้งความปรารถนา ได้มีใจมั่นคงทุกชนิด และข้าพเจ้าเกิดมาชาติใด มีอะไรขอให้เสมอใจทุกประการ และขอให้ข้าพเจ้าได้ฟังธรรมทุกชนิด ขอให้ได้ทำบุญทำทาน รักษาศีลภาวนาทุกชนิด และขอให้พ้นจากกิเลสบาป ความชั่วร้ายทั้งมวล เที่ยงแท้ด้วยเถิด และขอให้ข้าพเจ้าได้ถึงพระนิพพาน อันเป็นสุดยอดของความสุขทั้งปวงด้วยเถิด คำปรารถนาของข้าพเจ้ามีดังนี้แล้ว ขอให้สมปณิธานที่ข้าพเจ้าได้ตั้งไว้ อย่าได้สูญแคล้วคลาดสูญหายเที่ยงแท้แด่เทิน นิพพานปัจจโยโหตุเมนิจจังให้ว่าสามหน พระภิกษุเกษมเขมโกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก หลวงพ่อเกษมเขมโก มีนามเดิมว่าเจ้าเกษมณลำปาง ท่านเป็นผู้สืบตระกูลณลำปางโดยโยมบิดาของท่านชื่อ เจ้าน้อยหนูณลำปาง รับราชการเป็นปลัดอำเภอ และโยมมารดาเจ้าแม่บัวจ้อนณลำปาง และเป็นราชปนัดดาในเจ้าบุญวาทวงมานิต เจ้าหลวงผู้ครองลำปางองค์สุดท้าย ต่อมานามสกุลณลำปางของท่านก็เปลี่ยนเป็นมณีอรุณ หลวงพ่อเกษมเขมโกเกิดเมื่อวันพุธแรมสี่ค่ำเดือนยี่ ปีชวดตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ณ บ้านท่าเก่าม่วง ริมแม่น้ำวัง ตำบลเวียงเหนือ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง โดยชาวล้านนาเชื่อกันว่า ท่านเป็นผู้ครูบาศรีวิชัย พยากรณ์ชะตาตัวเองเอาไว้ ก่อนที่จะละสังขารว่าจะได้กลับมาจุติอีกครั้งหนึ่ง เมื่อหลวงพ่อเกษมอยู่ในวัยเด็ก ท่านเป็นคนร่างสันทัดผิวขาว แข็งแกร่ง บุคลิกลักษณะดีมาตั้งแต่กำเนิด ว่องไวและสติปัญญาเฉลียวฉลาด นุ่มนวลแสดงออกซึ่งลักษณะของการประนีประนอม แม้จะซุกซนก็เป็นธรรมดาของวัยเด็ก ไม่มีการแสดงออกซึ่งความแข็งกร้าว ท่านได้ศึกษาครั้งแรกที่โรงเรียนบุญทวงศ์อนุกูล จบการศึกษาชั้นประถมปีห้า การศึกษาสามัญ อันเป็นชั้นสูงสุดของโรงเรียนในสมัยนั้น เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ขณะนั้น อายุได้ สิบเอ็ด ปี และหลังจากนั้น ท่านก็ไม่ได้เข้าเรียนที่ไหนอีกเลย หลังจากที่ท่านได้ออกจากโรงเรียนมาอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสองปี ตรงกับปีในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ขณะนั้นได้ สิบสาม ปี เจ้าเกษมณลำปาง ท่านก็ได้ชี้ทางทำชีวิตของท่านเอง ก็ได้มีโอกาสเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ โดยบรรพชาเป็นสามเณร เนื่องในโอกาสบรรพชาหน้าศพ บวชหน้าไฟของเจ้าอาวาสวัด ป่าด้ว ซึ่งเป็นเครือญาติกัน ครั้นบวชได้เพียงเจ็ดวันก็ลาสิกขาออกไป ใช้ชีวิตปกติอีกสองปี ต่อมาเมื่ออายุได้สิบห้าปีได้บรรพชาเป็นสามเณรอีกครั้ง ณ วัดบุญยืนจังหวัดลำปาง แต่คราวนี้การบวชของท่าน เพื่อที่ท่านจะศึกษาพระวินัยที่วัดบุญยืนนั่นเอง ซึ่งในขณะนั้น ท่านได้ตั้งใจศึกษาอย่างแท้จริง ท่านศึกษามาตลอดจนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ขณะนั้นสามเณรเกษม อายุได้ ยี่สิบ ปี ก็สามารถเรียนนักธรรมสอบได้ชั้นโท มีความแตกฉานในด้านบาลีมาก และในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร ร้อยเจ็ดสิบห้า ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นพระภิกษุ ณ พันธสีมาวัดบุญยืน จังหวัดลำปาง โดยมีพระเดชพระคุณท่าน เจ้าคุณจินดานายก เจ้าคณะจังหวัดลำปางในขณะนั้น เป็นพระอุปัชฌาย์ ท่านพระครูอุตรวงศ์ธาดา เป็นพระกรรมวาจาจารย์ และท่านพระธรรมจินดานายก เป็นพระอนุสาวนาจารย์ ได้รับนามฉายาว่าเขมโก ซึ่งแปลว่าผู้มีธรรมอันเกษม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา เมื่อบวชเป็นพระภิกษุแล้ว ท่านก็ยังศึกษาพระธรรมวินัยอยู่ในระยะแรกๆ โดยได้เข้าเรียนภาษาบาลีและปริยัติ จากสำนักวัดศรีล้อม วัดบุญวาทวิหาร วัดเชตวันและวัดเชียงราย ในจังหวัดลำปาง ซึ่งมีครูสอนอาทิ ท่านเจ้าคุณพระเทพวิสุทธิโสพล อดีตเจ้าคณะจังหวัดลำปาง พระมหาตาคำ พระมหามงคลบุญเฉลิม มหามั่วพรหมวงศ์ มหาประโมท พระมหาโกวิทโกวิทยากร การศึกษาพระปริยัติธรรมท่านสอบได้นักธรรมเอกในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ขณะนั้นอายุได้ ยี่สิบสี่ ปี และเรียนภาษาบาลีที่สำนักวัดบุญวาทวิหาร สามารถแปลพระธรรมมาบทได้แปดภาค เรียนพระปาติโมกข์ สวดพระปาติโมกข์ ในอุโบสถวัดบุญวาทวิหารหลายปี ถึงเวลาสอบปริญญาสาม ท่านไม่ยอมสอบ ทั้งๆที่มีความสามารถสอบได้อย่างแน่นอน แต่ทั้งกลับไปให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนวิปัสสนากรรมฐาน ซึ่งท่านได้รับการศึกษามาจากองค์แรกของหลวงพ่อเกษมเขมโก ก็คือหลวงพ่อครูบาแก่น อดีตเจ้าอาวาสวัดประตูบ่อง จังหวัดลำปาง ต่อมาเจ้าอธิการเหมย เจ้าอาวาสวัดบุญยืน ถึงแก่มรณภาพ ทางคณะศรัทธาญาติโยมจึงได้นิมนต์หลวงพ่อเกษม ให้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดบุญยืน จนกระทั่งถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง ท่านเกิดเบื่อหน่ายและได้สละตำแหน่งเจ้าอาวาส เพื่อออกเดินธุดงค์เนื่องจากท่านชอบความวิเวก โดยท่านกล่าวมีความตอนหนึ่งว่า ทุกอย่างเราสอนดีแล้ว อย่าได้คิดไปตามเรา เพราะเราสละแล้ว การเป็นเจ้าอาวาสเปรียบเสมือนหัวหน้าครอบครัว ต้องรับผิดชอบภาระหลายอย่าง ไม่เหมาะสมกับเรา เราต้องการความวิเวก ไม่ขอกลับมาอีก แต่พวกชาวบ้านก็ไม่ละความพยายาม เพราะชาวบ้านเหล่านี้ศรัทธาในตัวหลวงพ่อ พอรู้ว่าหลวงพ่ออยู่ที่ไหน เมื่อรวมตัวกันได้ สี่สิบห้าสิบ คน ก็ออกเดินทางไปตามหาหลวงพ่อเกษม และไปพบหลวงพ่อที่ศาลาวังทาน หลวงพ่อเกษมได้ปฏิบัติธรรมที่นั่น พวกชาวบ้านได้อ้อนวอนหลวงพ่อขอให้กลับวัด บางคนร้องไห้เพราะศรัทธาในตัวหลวงพ่อมาก แต่หลวงพ่อเกษมท่านก็นิ่งไม่พูดไม่ตอบ จนพวกชาวบ้านต้องยอมแพ้ ตลอดพรรษาปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง หลวงพ่อเกษมท่านได้จำพรรษาอยู่ที่ศาลาวังทาน โดยไม่ยอมกลับวัดบุญยืน เรื่องราวดังกล่าวนี้ได้ยินถึงโยมมารดาของหลวงพ่อเกษม ซึ่งพอทราบข่าวว่าหลวงพ่อเกษมหนีออกจากวัดบุญยืน อยู่ที่ศาลาวังทาน ด้วยความรักที่โยมแม่มีต่อบุตรชาย ถึงแม้ท่านเป็นพระสงฆ์จึงให้คนพาไปหาหลวงพ่อที่ศาลาวังทาน โดยมีเจ้าพระเวทนั่นลำปาง ตอนนั้นยังบวชเป็นสามเณรอยู่ โยมแม่ได้ขอร้องให้หลวงพ่อเกษมกลับวัด แต่หลวงพ่อกลับบอกโยมแม่ว่า แม่เฮาบ่เอาแล้ว เฮาบ่เหมาะสมกับวัด เฮาชอบความวิเวก เฮาขออยู่อย่างวิเวกต่อไป เฮาจะไปอยู่ที่ป่าเหี้ยว แม่อาง จนทำให้โยมแม่หมดปัญญา ไม่รู้จะขอร้องยังไง ผลที่สุดก็ต้องตามใจหลวงพ่อ วันรุ่งขึ้นหลวงพ่อเกษมก็ออกจากศาลาวังทาน เดินทางไปบ้านแม่อ่างด้วยเท้าเปล่า เช้ามืดไปถึงป่าเหี้ยวแม่อ่าง ก็ค่ำพอดี ฝ่ายโยมมารดาพอกลับมาจากบ้านก็เกิดคิดถึงพระลูกชาย เพราะเกรงว่าพระลูกชายจะลำบาก จึงออกจากบ้านไปตามหาพระลูกชาย โดยมีคนติดตามไปด้วยชื่อ โกเกต โยมแม่สั่งให้โกเกตขนของสัมภาระเพื่อจะไปอยู่บนดอย ของที่เหลือในร้านเพชรพลอยแจกให้ชาวบ้านจนหมดเกลี้ยง ไม่เอาอะไรเลย นอกจากของที่ใช้จำเป็นบางอย่างเท่านั้น ต่อจากนั้นอีกไม่นานประมาณพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ หลวงพ่อก็ออกจากป่าช้าแม่อาง กลับมาบำเพ็ญภาวนาที่ป่าช้าศาลา วังทาน อีกหนึ่งพรรษา ท่านก็เดินทางไปอยู่ที่ป่าช้า นาป้อ และกลับมาอยู่ประตูม้า ซึ่งก็คือสุสานไตรลักษณ์ในปัจจุบัน หลวงพ่อเกษมอยู่ป่าช้าศาลาวังทาน อย่างสงบสุขได้นานพอสมควร กิตติศัพท์การปฏิบัติของท่านเลื่องลือไปไกล ทำให้ประชาชนพากันเลื่อมใสศรัทธา ชักชวนพากันมานมัสการท่านอยู่เนืองๆ ป่าช้าก็เคยสงบสุข เริ่ม คลาคล่ำไปด้วยผู้คนและเสียงรบกวน ใครรู้ก็อยากไปทราบ ท่านอยากนำอาหารไปถวาย ช่วงนี้อายุท่านก็เริ่มมากขึ้น ชื่อเสียงในวัดปฏิบัติของพ่อเกษมก็ได้ขจรกระจายไปทั่วประเทศ หลวงพ่อเกษมเขมโกได้ฝึกตนอย่างเคร่งครัด ขณะที่หลวงพ่อมีร่างกายแข็งแรง จะออกบิณฑบาตเป็นวัด ตามหมู่บ้านใกล้ป่าช้า และฉันอาหารเพียงมื้อเดียว หลวงพ่อเกษมเขมโกท่านได้ปฏิบัติธรรม จนเป็นที่พระที่ขาวสะอาด และเป็นที่เคารพสักการะของคนทั่วประเทศ ศีลบริสุทธิ์ตามพระธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านเป็นพระไม่ยึดติดใคร ต้องการอะไรขออะไรไม่เคยปฏิเสธ จนสังขารของท่านดูแล้วไม่แข็งแรง แต่จิตของหลวงพ่อแข็งแรง และสุดท้ายหลวงพ่อเกษมเขมโกท่านได้ละสังขาร ณ ห้อง ไอ ซี ยู โรงพยาบาลศูนย์ภาคเหนือ จังหวัดลำปางเมื่อวันจันทร์ที่ สิบห้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบนาที ซึ่งตรงกับวันแรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนสอง สิริอายุรวม แปดสิบสี่ พรรษา หกสิบสาม ท่านก็ละสังขารไปด้วยอาการอันสงบนิ่ง ทิ้งไว้เพียงแรงศรัทธาและความยิ่งใหญ่ แห่งพระอริยะผู้บริสุทธิ์ หลวงพ่อเกษมเขมโกแห่งสุสานไตรรักษ์จังหวัดลำปาง
ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามากดติดตาม รับชมรับฟังในช่องครูกลด แชนแนล นะครับ หวังว่าเรื่องราวนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ฟังไม่มากก็น้อย สุดท้ายนี้ครูกลดก็ขออำนาจคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ คุณพระศรีอริยเมตไตรจงมาอำนวยอวยชัยให้ท่านผู้ฟัง จงมีแต่ความสุขและความเจริญ สำหรับวันนี้ครูกลดต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ